สวัสดีครับ ผมครูบูถปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายสบาย ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถรับชมรับฟังได้แบบสบายสบาย ก่อนจะไปรับชมและรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วครับ สำหรับซีรีส์ดนตรีไทยที่คนไทยควรรู้ โดยใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงวงดนตรีไทยประเภทสุดท้าย นั่นก็คือวงมโหรี จะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันเลยครับ วงมโหรี เป็นวงดนตรีไทยที่มีวิวัฒนาการสืบเนื่องมาอย่างยาวนาน จัดเป็นการผสมวงที่มีความสมบูรณ์ในด้านเสียงสูงสุด กล่าวคือเป็นการรวมเอาเครื่องดนตรีที่ทำทำนองของวงปี่พาทย์ที่มีเครื่องตีคือ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ร่วมกับเครื่องดนตรีในวงเครื่องสายที่มีเครื่องดีดคือ จะเข้ เครื่องสี คือ ซอด้วง และซออู้ และเครื่องเป่าคือขลุ่ย เอาไว้ด้วยกัน การนำเอาวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายมารวมกันนี้ ทำให้วงมโหรีเป็นการรวมกันของเครื่องดนตรีทุกตระกูลคือ ดีดสีตีเป่า มารวมอยู่ในวงเดียวกันได้อย่างลงตัว ละเอียดอ่อนและละเมียดละไม มีแนวทางการบรรเลงที่นุ่มนวลไพเราะ นิยมใช้บรรเลงในพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลต่างๆ วิวัฒนาการของวงมโหรีสามารถสรุปได้คร่าวๆว่า เริ่มจากการรวมเอาวงบรรเลงพิณและวงขับไม้เข้าไว้ด้วยกัน เกิดเป็นวงมโหรีเครื่องสี่ แล้วพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นเป็นวงมโหรีเครื่องห้า เครื่องหกตามลำดับครับ วงมโหรีนั้นเดิมคงเป็นของผู้ชายเล่น แต่ต่อมาคนทั่วไปเกิดชอบฟังกันแพร่หลายทั่วไป ผู้มีบรรดาศักดิ์ซึ่งมีบริวารมาก จึงหัดให้ผู้หญิงเล่นมโหรีบ้าง หลังจากนั้นมโหรีก็กลายเป็นของผู้หญิงเล่นตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี ดังจะพบได้ตามงานจิตรกรรม ประติมากรรมในศิลปะสมัยอยุธยา ซึ่งมักเขียนและแกะสลักเป็นภาพสตรีกำลังบรรเลงเครื่องดนตรีที่น่าจะเป็นวงมโหรี ซึ่งสามารถแบ่งได้ดังนี้ครับ หนึ่ง วงมโหรีสมัยโบราณหรือวงมโหรีเครื่องสี่ มีผู้บรรเลงเพียงสี่คนเท่านั้นคือ คนสีซอสามสาย คนดีดพิณ หรือที่เรียกว่ากระจับปี่ครับ คนตีทับ หรือโทน และคนร้อง ซึ่งตีกับพวงด้วย เครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่ดำเนินทำนองคือ ซอสามสายกับพิณ หรือกระจับปี่ ทับ ซึ่งในสมัยปัจจุบันเรียกว่าโทน ทำหน้าที่กำกับจังหวะหน้าทับ เพื่อให้รู้ประโยคและทำนองเพลง ส่วนกับพวงที่คนร้องตีนั้นก็ใช้กำกับจังหวะย่อยครับ สอง วงมโหรีเครื่องหก ซึ่งได้เพิ่มเติมเครื่องดนตรีขึ้นมาอีกสองอย่าง และเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่งเป็นวงมโหรีเครื่องหก เพราะมีผู้บรรเลงหกคนคือ ซอสามสาย พิณหรือกระจับปี่ ทับหรือโทน รำมนาซึ่งได้เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ตีสอดสลับกับโทนหรือทับ ขลุ่ยได้เพิ่มมาใหม่ เพื่อช่วยดำเนินทำนองเพลง และกับพวงของเดิมเปลี่ยนมาเป็นฉิ่งครับ สาม วงมโหรีวงเล็ก วงมโหรีที่มีวิวัฒนาการ เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับ ครั้งแรกนั้นได้เพิ่มฆ้อง กับระนาดเอก ต่อมาจึงได้เพิ่มซอด้วง ซออู้ และขลุ่ย ส่วนพิณหรือกระจับปี่นั้น เป็นเครื่องดนตรีที่บรรเลงนานๆแล้ว ผู้บรรเลงจะเมื่อยล้า เมื่อพบจะเข้ ซึ่งเดิมนั้นเป็นเครื่องดนตรีของมอญ เป็นเครื่องดนตรีที่วางบนพื้นราบ และดีดเป็นเสียงเช่นเดียวกัน ทั้งนมที่บังคับเสียงเรียงลำดับก็ถี่พอสมควร สะดวกและคล่องแคล่วในการบรรเลงดีกว่า จึงนำจะเข้มาแทนพิณหรือกระจับปี่ ซึ่งนับเป็นวงมโหรีวงเล็กที่ใช้อยู่ในปัจจุบันครับ สี่ วงมโหรีเครื่องคู่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วงปี่พาทย์ได้เพิ่มระนาดทุ้มกับฆ้องวงเล็ก กลายเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ วงมโหรีก็ได้เพิ่มระนาดทุ้มกับฆ้องวงเล็กบ้าง ทั้งยังเพิ่มซอด้วงซออู้ขึ้นเป็นอย่างละสองคัน จะเข้ก็เพิ่มขึ้นเป็นสองตัว ขลุ่ยนั้นเดิมมีแต่ขลุ่ยเพียงอ ก็ได้เพิ่มขลุ่ยหลีบเข้าไปอีกหนึ่งเลาเหมือนในวงเครื่องสาย ส่วนซอสามสายก็เพิ่มซอสามสายหลิบ อีกคันหนึ่ง เครื่องประกอบจังหวะยังคงเดิม เรียกว่าวงมโหรีเครื่องคู่ ห้า วงมโหรีเครื่องใหญ่ พอถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ วงปี่พาทย์ได้เพิ่มระนาดทุ้มกับระนาดเอกเหล็กขึ้นมาอีกสองราง กลายเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ มโหรีจึงเลียนแบบโดยการเพิ่มระนาดทุ้มเหล็กขึ้นบ้าง ส่วนระนาดเอกเหล็กนั้นเปลี่ยนเป็นสร้างลูกระนาดด้วยทองเหลือง เพราะเทียบเสียงให้สูงไพเราะกว่าเหล็ก เรียกว่าระนาดทอง รวมทั้งวงเรียกว่าวงมโหรีเครื่องใหญ่ ซึ่งได้ถือเป็นแบบปฏิบัติใช้บรรเลงมาจนถึงปัจจุบัน บรรดาเครื่องดนตรีต่างๆที่วงมโหรีได้เลียนแบบมาจากวงปี่พาทย์คือ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กนั้น ทุกสิ่งจะต้องย่อขนาดให้เล็กลง เพราะสมัยโบราณผู้บรรเลงมโหรีมีแต่สตรีทั้งนั้น จึงต้องลดขนาดลงให้พอเหมาะแก่กำลัง อีกประการหนึ่งการลดขนาดเครื่องตีเหล่านี้ ก็เพื่อให้เสียงที่ออกมานั้นสมดุลกับเครื่องดนตรีประเภทดีดสี มิฉะนั้นเสียงจะกลบพวกเครื่องสายหมดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวงมโหรีอันเป็นวงดนตรีที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของไทย เพราะมีเครื่องดนตรีถึง สี่ ประเภทรวมอยู่ด้วยกัน จึงมีความไพเราะที่สมบูรณ์ในทุกมิติ และยังเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า ให้เราได้ภูมิใจได้ว่าชาติไทยของเรานั้นก็มีวัฒนธรรมไม่แพ้ใคร สำหรับวันนี้ผมครูบูธปกรณ์จิ๋วสุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ